สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ ONLYBAKE by Dori กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนไปทำขนมโตเกียวไส้ครีมแบบง่ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แป้งโตเกียวกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่ครึ่งฟอง น้ำตาล 35 กรัม ตามด้วยนมอีก 40 กรัม เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาอีก 1/4 ช้อนชาค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนที่จะใส่ในส่วนอื่นนะคะ ต่อไปจะใส่น้ำเย็นจัดอีก 12 กรัม หรือว่า 3 ช้อนชาค่ะ ในส่วนของตัวแป้งนั้นเราจะใช้แป้งข้าวโพด 4 กรัม แป้งอเนกประสงค์ 62 กรัม ผงฟูอีก 1/2 ช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ และปิดไว้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งนั้นเซ็ตตัวดี ระหว่างนี้เราจะไปทำในส่วนของคัสตาร์ดวานิลากันค่ะ จะใช้ไข่แดง 1 ฟอง เหยาะวานิลาประมาณ 1/8 ช้อนชา ใส่น้ำตาลทราย 15 กรัม ตามด้วยแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะบวกกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะใส่นมลงไป 100 กรัม นมที่ใช้นะคะจะเป็นนมฮอกไกโดค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวคัสตาร์ดวานิลาของเราค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี ให้เนื้อแป้งละลายเข้ากับตัวคัสตาร์ดนะคะ จากนั้นนำไปตั้งไฟอ่อนแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าตัวคัสตาร์ดของเราจะสุกดีค่ะ เมื่อตัวคัสตาร์ดของเราเริ่มสุกนะคะ มันจะเริ่มข้นเหนียวจับตัวเป็นก้อน แล้วก็เป็นเนื้อครีมข้นขึ้นมาค่ะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ ให้เราปิดไฟแล้วก็ใส่เนยลงไป 10 กรัมค่ะ เนยที่ใช้นะคะจะเป็นเนยเค็มหรือว่าเนยจืดก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีผลต่อรสชาติค่ะ เราจะคนเนยเข้ากับตัวคัสตาร์ดตอนร้อนๆจนกว่าเนยจะละลายหมดดีนะคะ จากนั้นนำไปพักทิ้งไว้ให้เย็นตัวลงก่อนที่จะนำไปทำโตเกียวค่ะ เราจะแรปปิดหน้าตัวคัสตาร์ดของเราเพื่อไม่ให้มันแห้งนะคะ เมื่อเรานำไปพักไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อพักแป้งครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ให้นำกระทะตั้งไฟทาน้ำมันบางๆให้ทั่วกระทะค่ะ เปิดไฟอ่อนแล้วรอจนกระทะร้อนดีนะคะ จากนั้นเทแป้งของเราลงไปแล้วก็วนให้เป็นวงกลมค่ะ รอจนกว่าแป้งของเราจะสุกขึ้นมาดีนะคะ การสุกของมันก็จะมีฟองอากาศแล้วก็สีจะเข้มขึ้นค่ะ ใส่ตัวคัสตาร์ดครีมของเราลงไปตรงกลางค่ะ แล้วก็แซะแป้งออกมาแล้วก็ม้วนเป็นวงกลมค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่คือหน้าตาของขนมโตเกียวของเรานะคะ เนื้อสัมผัสของมันเนี่ย ตอนที่มันร้อนๆทำสุกใหม่ๆนะคะ ตัวแป้งเนี่ยจะมีความกรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่พอโดนความชื้นจากตัวครีมของเรานะคะ ซึมเข้าไปในตัวแป้งเนี่ย ตัวแป้งของเราก็จะนิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะไม่กรอบเหมือนเดิมแล้วค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปลองทำกันดูนะคะ